ก็ผมออกมาลองแล้วลูกค้านะ มันผมไม่ได้เอาไมค์มาอีกแล้ว ก็ติดตั้งได้ใช้งานได้จริง เสียงท่อก็ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ก็มันถ้า เราจะเอา feel นะ แต่ว่าเรื่อง smooth นี่มาเต็มครับบอกเลย นี่นะ เอาติดตั้งจริงเนี่ยเอาจริงจริงๆติดตั้งจริงใช้งานได้จริงด้วย โอเคตามนี้นะ ผมก็จะเอารถไปคืนลูกค้าแล้วมาลองเมื่อกี้ก็สับได้นิ่มๆเลยแหละ ก็ปรับตั้งได้ตรงนี้ชอบหน่วงหรือชอบแบบต่อเกียร์เร็วๆก็ลองดูแล้วกันโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ mt-03 นะครับผม mt-03 มาดู ก็ได้ทำการติด Quick Shifter เข้าไปนะครับเนี่ยกล่อง Quick Shifter ของทางเพจสายเหินช็อปนะครับผมนี่ก็จะเป็นปลั๊กฉุกเฉินเมื่อเราถอดกล่องออก เราเสียบเข้าหากันเราก็จะสามารถสตาร์ทรถติดแต่ถ้าเราถอดกล่องออก ไม่เสียบเข้าหากันก็สตาร์ทรถไม่ติดนะครับผม โอเค เรามาดูกันว่าจะสตาร์ทรถติดไหม สตาร์ทรถติดนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเซ็นเซอร์นะครับผม เซ็นเซอร์ การเกียร์เราลองฟังดูนะ พอเราเข้าเกียร์ปุ๊บ มันจะมีการตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองขับดูผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วแหละก็ถ้ายังไงถ้าพี่ได้ลองขับดูนะครับก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ผมนะครับผมว่า มันมีความรู้สึกยังไงผมว่าจะให้ลูกค้าไปขับแล้วถามความรู้สึกดูซะหน่อยเดี๋ยวผมไปขับดูก็แล้วกัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าใครอยากดูวิธีการติดตั้งก็ไปดูได้ที่ช่องสายเหินช็อป ก็จะติดตั้งคล้ายๆกันเลยกับ R3 นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาติดตั้งนอกสถานที่นะนี่ รถผมก็จอดอยู่นู่นที่รามคำแหงนะโอเค อาจจะมีเสียงลมบ้างเล็กน้อยนะ แค่มาลองดู เปลี่ยนเกียร์ 4อันน่าไม่ต้องกำคลัตช์ไม่ต้องผ่อนคันเร่งเลยทีเดียว โอเคมาเดี๋ยวผมจะยูเทิร์นกลับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ต้องยูเทิร์นมันมีทางตรงอยู่สักหน่อยนึงสักหน่อยเกียร์ 2ไม่ได้เอาไม้มานะครับเกียร์ 5แล้ว ไม่ได้กำคลัตช์เลยนะเนี่ย ไม่ได้ผ่อนคันเร่งด้วยดูอีกที โอ้ยรอบต่ำไม่ค่อย work ว่ะ มันต้องรอบสูงสูง เดี๋ยว กลับแล้วพี่ลูกค้าเอารถไปลองมาแล้วเดี๋ยวไปถามความรู้สึกเขาดิ
เอาขึ้นอีกจักหน่อยหนึ่งได้บ่
มันเป็นอย่างมันแข็งบ่
มัน
มันหน่วง
มันหน่วงนิดนึง
มันดึงอ้ายมันมาวึบวึบมันมา
ตืดประมาณนี้แหละ
อ้ายลองเล่นรอบเท่าใด
เมื่อกี้มัน9,000กว่า
9,000มาเนาะ
9,000กว่ามันโอเคอยู่แต่ว่าก็ประมาณสัก7,000เนี่ยมัน
อ๋อ
มันโดดจังหน่อยนะเอานิดนึงแต่ว่า
ให้หน่วงหรือว่าให้เร็วขึ้น
ให้เร็วขึ้นจังหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อังสิได้อ้ายกับปั๊บเอาก็ได้ เดี๋ยวผมใส่เคเบิลไทยแล้วบ่มีอันนั้น นี่อ้ายกับปั๊บขึ้นหน่อยนึงนี่ หมุนขึ้นทีละนิดทีละนิดลองเบิ่ง
ประมาณนี้คิดว่า
ต้องลองเบิ่งอ้ายต้องลองเบิ่งมันอันนี้มันละเอียดอยู่เด้ถ้าบ่ได้เฮาก็หมุนขึ้นอีกบ่ได้เฮาก็หมุนขึ้นอีก
อืม
อ้ายลองเบิ่ง
แต่ว่าเกียร์รอบสูงมันโอเคอยู่มันได้อยู่ 3 4 5 6
เกียร์เขาล็อกดีโอเคเนาะมันบ่มีแบบวืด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 
บ่
บ่มีเนาะ
มีแต่ตึกเวลามัน
ต่อเกียร์มันดึงอ้าย
จังหน่อยนะ
รอบไอ้ซุ่มเกียร์ตามเกียร์2เกียร์3อ่ะมันรู้สึกดึงๆแต่ว่า3ขึ้นไปนี่นิ่มเลย
โอเค
โอเคเนาะ
โอเค
โอเค ผมไม่ได้ถ่ายหนาแล้วผมถ่ายแค่เสียง <laughs> โอเคไอ้บอกว่าโอเคผมก็ซ้ำนี่ละโอเค ก็ตามนี้นะครับ พี่ก็บอก smooth โอเคดี ผมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปลุยออเดอร์ต่อไปนะครับใครที่ต่อคิวผมก็นะเรารอกันหน่อย bye bye แค่นี้แหละ ติดตั้งจริงนะครับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ธรรมดาไปก่อน เดี๋ยวเซ็นเซอร์รุ่นใหม่มาพี่เขาคงจะจัดมั้งนะ โอเค bye bye